และอันนี้คือเป็นเซตที่ขายเฉพาะในร้านไหม
ใช่ไม่ค่ะสั่งกลับบ้านได้ค่ะ
สั่งกลับบ้านได้ค่ะเทคเอา
สั่งมาได้มันคือเมนูอะไรครับ
ข้าวหน้าปลาแซลมอนค่ะ
ข้าวหน้าปลาแซลมอน
burn ค่ะใช่ข้าวหน้าปลาแซลมอน
อ๋อ burn ด้วยเหรอ
burn จะมีเป็นข้าวหน้าปลาแซลมอน สดก็มีแล้วก็เป็นข้าวหน้าปลาแซลมอน burn จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋อ นี่นะฮะเดี๋ยวผมตักให้ดูเน้นๆเลยนะครับทุกคนครับ
เม็ดข้าวจะแบบคำโตใช่เม็ดใหญ่นะคะ
ข้าว เม็ดใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวให้
แล้วนุ่ม
อ่ะชูให้ดูก่อนอันนี้คือเม็ดข้าวญี่ปุ่น
อวบๆค่ะ
อวบอวบ
<laughs> อวบๆเหมือนเจ้าของร้าน
อวบแน่นะฮะคือจริงๆว่าจะแทงคำนี้ไปปุ๊บนะอ้อมเปิดมาแล้วเอออวบเหมือนเจ้าของร้านแหละนะฮะ
ไม่ใช่จะอวบเลย
อันนี้เนื้อปลาแซลมอนโอ้ยซอสหกขอโทษทีครับ ปั๊บ
ใส่วาซาบินิดนึงแล้วก็ขิงดองแล้วก็
ต้องใส่
ใช่ค่ะ
นี่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องวาซาบิตามทุกครั้งด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
มันจะได้ตัด
แก้เลี่ยนได้ดีมาก
ใช่ค่ะ
เอามามามา
<laughs>
อืม อันนี้คือวิธีการทานที่เจ้าของร้านแนะนำนะฮะเราก็ต้องแบบใส่เข้าไปเลยปากกว้างสักอย่าง อืม กว้างไม่พอ อือหือ อืม อร่อย อร่อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คิดว่า คือบางคน มองเห็นมันแห้งๆแต่มันจะมีความแบบว่าหอมเนื้อปลาที่ถูกผ่านการ
ค่ะ
burn
ค่ะ
อ่า
มีซอสข้าวนุ่มมากนะฮะเจออ่าวาซาบิซอสยิ่งเข้าไปพวกนี้ปุ๊บเอ่อขิงดอง เฮ้ยอร่อยอ่ะไอ้ชามนี้เท่าไหร่
ร้อยสามเก้าค่ะ
ร้อยใช่ค่ะ
ถ้าทานที่ร้านคือร้อยสามสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมสั่งกลับสั่งกลับบ้านก็
ก็ราคา
ก็เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันอืม
เดียวกัน
เด็ด เด็ดจริงๆ
นี่เป็น signature นะคะไข่หวานต้องลองค่ะต้องลองใช่
คือตัวนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะแซนด์วิช
ใช่ค่ะแซนด์วิชไข่หวาน
ไอ้ที่ด้านหนานี่ไข่ล้วนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ๊ย
ใช้ไข่ไก่ล้วนๆเลย
แล้วเชฟทำเขาต้องใช้เวลาทำกี่รอบกว่าจะม้วนได้ขนาดเนี้ย
นานต้องเป็นคนที่ใจเย็นค่ะถึง
จริงเคยเห็นวิธีการทำไข่หวานไหม บอกไปเขาทำเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็โลโลเป็นม้วนกลมๆใหญ่ๆขึ้นมาแล้วก็หั่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกคนดูนะฮะอันนี้ชิ้นเท่าไหร่นี่
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทโอ้ดูสิคำนึงอะ
จานนี้คือสิบห้าบาททั้งหมดเลย
นี่คือสิบห้าบาททั้งหมด่
ใช ค่ะ
ใช่ค่ะ
โห ที่ผมว่าผมกินมาเกินสามสามคำก็อิ่มแล้วเนี่ยมันใหญ่จริงๆอะเดี๋ยวก็ให้กัดแล้วกันนะฮะ
ข้างในจะเป็นสลัดปูอัดแล้วก็ไข่กุ้งค่ะ
เป็นสลัดปูอัดกับไข่กุ้งนี่ฮะดูนะ ไข่หวานจริงๆไข่หวานเลยฮะตอนนี้หวาน
ค่ะ
หวานติดปากอร่อยเลยไม่ใช่ไม่หวานโดดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
พอดีพอดีอ่ะ
ค่ะ
อืมจะอิ่มละ อ๋อ
อืม
ขอขิงหน่อยอืม อืมเด็ด เดี๋ยวนี้มีเมนูสิบบาทบ้างไหม
สิบบาท
มีค่ะ
ตัวไหน
สิบบาท
ไม่ได้มีออกมาไม่ไม่ได้
ไม่มีออกมา
ใช่
ออกมา
ใช่
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่ไม่ออกมา ค่ะ
มีตั้งแต่สิบห้าบาทขึ้นไป
สิบห้าบาทขึ้นไป
ใช่ค่ะ
อืมแต่เมนูสิบบาทเนี่ยหาเข้ามาดูได้ในเพจของร้าน
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่านะฮะ
จะมีพวกเอ่อซูชิหน้าปูอัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไข่กุ้งส้ม
อืม
ใช
ไข่กุ้งส้มก็
ใช่
่
จะเป็นแบบไข่กุ้งตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
เด็ดเลยเฮ้ยนี่ผมเห็นมีปลาหมึกด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้ค่ะหมึกหมึกซอสหวานค่ะ
ใช่ค่ะ
หมึกซอสหวานใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะอันนี้เริ่มต้นที่
อืม
ยี่สิบบาทอันนี้
สิบห้าบาท
นะ
ยี่สิบบาท
เอ้ยยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้ยี่สิบคือยี่สิบบาทคุณดูวัตถุดิบก่อนนะ
ใช่ค่ะ แต่ตัวตัวกุ้งสลัดนี่สิบห้าบาทนะคะ
เอ้ย
ร้อยสิบห้า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อ
ค่ะ
ใช่ค่ะเนื้อว่า
เฮ้ย
แล้วก็มี ไอ
ข้าวหน้าปลาไหล
นี่นี่ข้าวหน้าปลาไหล
ใช่ค่ะ
ค่ะคำละยี่สิบบาท
อ๋อ นะโห
ข้าวหน้าปลาไหล
ปลาไหลแพงนะฮะไม่ใช่ปลาไหลบ้านเรานะ
ค่ะปลาไหล เอ้ย
ยี่สิบบาท
โอ้อืมขอกินกุ้งดีกว่าผมไม่ค่อยเจอแบบว่าซูชิหน้ากุ้งเท่าไหร่
ยี่สิบบาท โอ้ยปลาหมึกปลาหมึกค่ะ
เออปลาหมึกปลาหมึกผู้ผิดผู้ผิดผิดแหมเมื่อกี้พูดเออ
ยี่สิบบาทค่ะได้สองตัวแน่นๆเลย
เดี๋ยว
หมึกซอสหวาน
ใช่ค่ะ
แน่นๆเลยนะฮะอือวัตถุดิบแบบนี้
โอ้ย
โอ้
<laughs>
ขอโทษนะครับ ความความจริงออก ผมไม่ได้เสียดายของ กุ้งกรอบกุ้งเด้งมากอ่ะ
ปลาหมึกค่ะปลาหมึก
เราปลาหมึกเอาอีกแล้ว
ปลาหมึก
เดี๋ยวกินกุ้งหาว่าปลาหมึกแล้วคราวนี้
หมึกซอสหวาน หมึกซอสหวานค่ะ
อืม ปลาหมึกมันแบบ กรอบเด้ง
ค่ะ
มันมีสูตรวิธีการทำยังไงบ้างเดียว
แล้วก็มีตัวซอส
ก็ที่ซอสด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืม อร่อยครับ คือไม่ต้องกินกับไอ้พวกนี้ก็ได้นะถ้าใครแบบว่าเอ่อสู้แรงวาซาบิไม่ได้แต่วาซาบิร้านนี้อร่อยมากเลย
ใช่
เออแต่ผมกินถ้ากินหน้ากล้องแล้วมันจะทำให้แบบว่าออกภาพอากาศไปไม่ดีเพราะหน้าเก๋เกมากเออนะฮะ เหลือเนื้อผมยังไม่ทานเนื้อ
อ่าลองได้ค่ะ
อืม
ซูชิเนื้อวากิวค่ะ
เนื้อตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ
เป็นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้แค่เพิ่ง burn ไปเมื่อสักครู่นี้
เนื้อวากิวขายในราคาชิ้นยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยหาเนื้อวากิวยี่สิบบาทอะไรไม่มีนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะฮะรายการต้นเครื่องการันตี นี่ อุ้ยดูดิ
ว้าว
ดูครับ
ทั้งข้าว
ชิ้นใหญ่นะดูข้าวอยู่ข้างในนี้นะฮะเดี๋ยวประคองเบาๆเดี๋ยวหลุดอีกนะฮะเออเนี่ยต้องแบบวิธีดี
คือเนื้อปิดข้าวเลยนะคะ
เออเนื้อปิดข้าวจริงๆด้วยดูสินี่นี่นี่
ใช่
ผมมันสายเนื้อไงแล้วผมจะชอบทานเนื้อมากแบบอืม
จิ้มวาซาบิ
น้ำจิ้มเนาะอืม
อ่า
จิ้มวาซาบิ
อ่า
อืมผมขอวาซาบินิดนึง คือเนื้อผ่านการ burn หอมจริงมากฮะ
ใช่
หอมหอมเลยนะ อืมพอวาซาบิเข้าไปยิ่งหอมเข้าไปกว่าเดิมอีก อร่อยมาก ซอสเขา อร่อยจริง
ใช่ค่ะเรามีสูตรเฉพาะทุกเมนูเลยค่ะเพราะว่ามันจะ เราจะทำสูตรเฉพาะทุกเมนูเลยว่าเราคิดแล้วว่าตัวนี้ต้องคู่กับตัวนี้มันถึงจะได้อร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วแบบ
อืม
ได้รสชาติที่ ลงตัวแล้วก็กลมกล่อมที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ลงตัวมาก
ค่ะ
นะฮะ สัมผัสของเนื้อเมื่อกี้ที่เราเห็นในรายการมันเป็นเนื้อสด ผ่านการ burn นิดหน่อยที่ผ่านการ burn ผ่านของตัวซอสลงไปด้วย
ค่ะค่ะ
เนื้อมันจะนุ่มคุณไม่สัมผัสถึงแบบว่าความดิบของเนื้อมันจะเป็นแบบว่าเหมือนข้าวข้าว medium rare ก็ ไม่เหมือนอีกอ่ะมันอร่อยที่ผมบรรยายไม่ค่อยถูกนะฮะนุ่มเด้งดึงแบบคล้ายๆแบบเยลลี่นิดๆที่แบบว่าอะไรเงี้ยอือหือสุดอ่ะเฮ้ยเป็นซูชิที่ผมบอกว่าประทับใจมาก ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเขา
โอโตโมกิเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ โตโมกิแซลมอนค่ะจะมีแซลมอนข้างใน
แล้วก็มีแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ
มีแตงกวาญี่ปุ่นมีปูอัดใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม อันนี้ผมให้ดูครับทุกคนครับ
เราจะล้อมรอบด้วยไข่กุ้ง
มีไข่กุ้งด้วยนะฮะ คุณอย่าอุตริไปปั้นข้าวปั้นเองนะฮะถ้าใครปั้นไม่เป็นนะฮะคุณไม่ได้กินอย่างนี้อ่ะ
คำนี้คือ
อ๋อจริงๆยี่สิบบาทนะฮะดูดิโอ้ยเนื้อแซลมอนข้างในเนี่ยฮะครบโอ้ยคำเดียวขอให้หมดแล้วกันสาธุ
ยี่สิบบาท
ใหญ่มากอ่ะ คือผมกลัวกัดแล้วมันแตกอ่ะผมต้องกินคำเดียวให้หมด
อ่ะ
ใช่ค่ะซูชิต้องกินคำเดียว
อืม
อ่ะ
ถ้ากัดแบ่งครึ่งจะไม่อร่อย
ไม่อร่อยเนื้อเหมือนน้ำ
แต่ต้องพยายามหน่อยนะคะเพราะว่าซูชิร้านนี้มันคำใหญ่มาก
คำใหญ่จริงๆนะคำใหญ่มากอือหือ
คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปค่ะเราจะไม่เอาเปรียบผู้บริโภคค่ะ
คุ้มมากแล้วแล้วก็รสชาติเนี่ยแบบ รส รสเลยนะสัมผัสแต่ละสัมผัสที่เข้าไปเนี่ย อือหือ อร่อยมากๆเลยอ่ะแล้วพูดเรื่องปลาเลยฮะ
อันนี้เป็นปลาซาบะค่ะซาบะดองค่ะ
ปลาซาบะ
ใช่ค่ะ
อืมเอาเป็นซาบะดองมา
ใช่
ใช่ค่ะ
อืมส่วนนี้ก็เป็นปลาไหล
ลองได้ปลาไหลค่ะ
ปลาไหลค่ะ
อืมยังไม่ทานปลาไหลเลย นะ
ตรงนี้
อย่างนี้มา
ค่ะ
อิ่ม ผมบอกตรงตอนนี้ผมอิ่ม
ยัง
กินไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงสิบคำเลยค่ะ
ห้าไหม
เนี่ย
อ่ะสิบปีหนึ่งนะคะ
สิบปีหนึ่งนะฮะผมไปผมจบประมาณที่ห้าคือที่นี่ชิ้นใหญ่เลยนะเมื่อกี้ที่เหมือนที่ผมโชว์ให้ดูตั้งแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยมันใหญ่จริงๆนะ
ค่ะ
มาดู อันนี้ใครที่เป็นสายชอบปลาไหลย่างญี่ปุ่น เห็นขั้นตอนเขาทำมะเขาตัดหัวปุ๊บเขาแล่หนังปุ๊บเหลือแต่เส้นปุ๊บแล้วก็แบบว่าโอ๊ยเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วขึ้นย่างนี่นี่นี่ โอ้ยอิ่มพูดตรงผมอิ่มตอนนี้อิ่ม มา อื้อหือ หอมปลาไหล
ค่ะ
หอมมากปลาไหลเนี่ย
เราราดซอสด้วยนะคะ
ใช่มันมีซอสของมันซอสมันก็ยิ่งหอมเข้าไปใหญ่ปลาไหลนี่เรามีผ่านการหมักด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องต้องราดซอสด้วย
อืม คือปลาไหลเสน่ห์ของปลาไหลญี่ปุ่นเนี่ย มันจะมีเนื้อสัมผัสที่มันไม่เหมือนแบบว่าปลาไหลบ้านเราอย่าไปเปรียบเทียบกันเลยนะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้มันเป็นความที่อร่อยที่ไม่เหมือนใครเพราะเพราะว่าหลายคนเนี่ยคงชอบทานแบบว่าพวกปลาไหลย่างในร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไป ปลาไหลที่นี่ชิ้นละ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่ะ
เต็มคำ อร่อยด้วย
<laughs>
เฮ้ยสุดยอดมากเลยนะฮะเอาละ คือตอนนี้ อิ่ม <laughs> พูดถึงเวลาเปิดปิดร้านกันดีกว่า
ค่ะ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดสิบโมงค่ะปิดสองทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
สิบโมงเช้าปิดสองทุ่ม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จันทร์ถึงอาทิตย์
ใช่ค่ะเรายังไม่มีวันหยุดนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่มีวันหยุดเลย
ใช่ค่ะยังไม่มีวันหยุด
นะฮะ แล้วถ้าแบบเฮ้ยจะโทรสอบถามเนี่ยมามาร้านให้มันถูกเนี่ยหรือว่าจะสั่งล่วงหน้าหรืออะไรเนี่ยมีเบอร์โทรร้านไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ
ครับเบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกหนึ่งสามหกสองแปดสองเก้าสี่ค่ะร้านไข่หวานบ้านซูชิสาขาร้อยเอ็ดค่ะ
นะฮะเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ Facebook ก็ชื่อนี้ขึ้นด้านล่างหน้าจอแล้วนะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วสถานที่ตั้งร้านบอกก่อนที่ไหนครับ
ตรงข้ามโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
หาง่ายมาก
ง่ายง่ายมากเลยค่ะ
ติดเซเว่นอีเลฟเว่น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมร้านสี
สีเหลือง
เหลืองเลย
เหลือง
ค่ะ <laughs> สีเหลือง
เหลืองอร่ามเลย
ยิ่งใหญ่ จริงๆนะหาง่ายจริงๆคือใครมา
<laughs>
ค่ะ
ไม่ถูกนี่บอกเลยนะฮะเปิด Google คือมา <laughs> คือถ้ามาโรงเรียนเมืองไม่ถูกไม่รู้จะว่าไงครับ
ใช่
เดี๋ยวขอทานน้ำนะครับมันมันจุก
<laughs>
ชิ้นเขาใหญ่จริงๆอันนี้การันตีนะผมก็เป็นคนที่แบบกินจุพอสมควรนะแต่นี่ประมาณ ห้าหก ชิ้นเองผมอิ่มละถือว่าคุ้มคุ้มและคุ้มนะฮะ เอาละถึงเวลา ให้ใครก็สักคนฝากอะไรเกี่ยวกับร้านไข่หวานบ้านซูชิสาขาเรกับคนที่กำลังดูรายการต้นเครื่องหน่อยครับ
สำหรับคนที่ดูรายการนะคะขอฝากร้านไข่หวานบ้านซูชิสาขาร้อยเอ็ดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยนะคะถ้าที่ร้านขาดตกบกพร่องอะไรสามารถ inbox มาบอกได้เลยนะคะถ้าหน้าไม่สดไม่ใหม่หรือยังไงอ่ะหรือหน้าที่ลูกค้าต้องไม่มีสามารถแจ้งได้เลยนะคะว่าต้องการหน้าไหนค่ะ
อ่านะฮะ
ค่ะ
เสริมอีกไหมแพทย์เสริมอีกไหม
ก็ต้องขอฝากร้านซูชิสาขาร้อยเอ็ดไว้ด้วยนะคะถ้านึกถึงซูชิขอให้นึกถึงไข่หวานบ้านซูชิสาขาร้อยเอ็ดค่ะ
นี่นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ร้านนี้นะฮะในเรื่องของการป้องกันในส่วนของเรื่อง
<laughs>
อ่าโควิด สิบเก้า เราก็จะมีเรื่องของการสแกน
ใช่
ใช่ค่ะ
อุณหภูมิแล้วก็มีเจล
ค่ะแล้วก็ขวดเจลแอลกอฮอล์ใช่ค่ะ
อ่านะฮะมีครบทุกอย่างนะครับแล้ว
ใช่ค่ะ
ในส่วนของการบริการในร้านถามนิดนึงก่อนว่าถ้าลูกค้ามาเยอะเราจะให้ลูกค้านั่งแยกกันยังไง
แยกกันสำหรับครอบครัวก็รัรักษาระยะห่าง
เรารักษาระยะห่างของโต๊ะด้วยใช่ค่ะ
อืมโต๊ะนี้นั่งตรงนี้อีกโต๊ะหนึ่งขอไปอยู่ตรงนู้น
ใช
ใช่
่
อืมก็คือก็รักษาจำนวนลูกค้า
ค่ะ เว้นระยะห่างเช่น
ใช่
ครับ
เดียวกัน
นะนะฮะถือว่าปลอดภัยได้ทำตามกฎมาตรฐานที่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดออกมานะครับยังไงก็คือพวกเราคนที่กำลังดูอยากจะมาทานที่นี่ก็อย่าลืมนะครับสวมแมสนะครับเพราะว่าร้อยเอ็ดเป็นเขตสวมแมสร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะนะฮะเราต้องใส่ออกมานะฮะในเรื่องของอ่าเจลล้างมืออะไรทุกร้านก็ต้องมีแต่ถ้ามีคุณพกติดตัวมาด้วยเลยก็ได้เพื่อความสบายใจนะครับแต่วันนี้นะครับต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
าก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
ไข่หวานบ้านไข่หวานบ้านซูชินี่คือหนึ่งทางเลือกสำหรับการทานซูชิมิติใหม่คำเต็มคำใหญ่มากๆและก็คุ้มเกินค่ามากันได้นะครับที่ตรงข้ามโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดสัญญาเลยว่ากับผมเนี่ยคุณจะอร่อยเต็มคำอิ่มกลับบ้านแน่นอนนะครับส่วนวันหน้าอังคารหน้านู่นอังคารหน้านี้เราจะกลับมากันกับรายการเดินเครื่องจะไปร้านไหนเดี๋ยวผมจะพาคุณไปชิมแน่นอนของดีในเรทมีอร่อยอีกเยอะครับวันนี้เราสามคนลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ